ฮัลโหลพี่เวทอวยพรผมหน่อยพี่
ยากันเหลือขวด
มึงดูคนมันดิ
นะ
นู่นน่ะด้านล่างอ่ะ
โอ้โห
น่าจะเกณฑ์มันลืมอ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะมั้ง สองสี่
เอาดีๆไม่เยอะเนี่ย
หกหกคนหกคนหกคน
ไม่มันมีมาเพิ่มอีกนะ
ไม่มี
มึงเห็น
ข้างล่างอ่ะข้างล่าง
เจ็ดมันมีเจ็ดมันมีเจ็ดมีตัวท้าย
นับแค่คนชุดสาวดิ
ใช่มันมีเจ็ดมันมีเจ็ด
ไหวนะเดี๋ยวผมเอาเอง
ไหวหกต่อเจ็ดไอ้เหี้ย
ขอตัวเดียวพอที่เหลือของเอง
ไม่
ตายไหมเนี่ย
ไหวไหวไหมอันนี้มันคนในแก๊ง
เอากูกินยากันไปแล้วไอ้เหี้ย
สมมติถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงกระโดดแล้วก็วินวอล์กหายไปเลย
กระโดดแล้วตอมอ
มึงกระโดดแล้ววินวอล์กหายไปเลย
เออแล้วเวลาใกล้ถึงพื้นกดตอมอ
ดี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 
ไม่สนไม่สน
ไม่วัดวัดอย่าอย่าแบบนั้น
โอเค
มีสนับด้วยนี่หว่า ใครใคร
ไม่ได้สนับต่อยแล้วมันลื่น
ก้มนะเพื่อนเราถ้าเราก้มได้เราก็จะก้ม
มันมันต่อยแล้วถ้ามันแล้วถ้ามันต่อยเราวืดอะ
ถ้าไม่
มึงรู้ว่ามันจะล่วงลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนแต่ถ้าอยู่ขอบอย่ายิงนะพี่เวทถ้าอยู่ขอบอะ ล่วงนะ
คืออะไรวะ
หนูกลัว
ครับ
ยังไงมาเคลียร์ก่อนมาเคลียร์ก่อนมาเอาไอ้ไอ้เนิร์กไอ้เนิร์กมามาเอาเอาคู่กรณีไอ้เซิร์กอะ ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เนิร์กมาเคลียร์ดิ ไอ้แฟงอย่าเสือกดิอย่าเพิ่งไปเซนี่ดิ
ไม่ไอ้เนิร์กต้องมาคุยกับผมไอ้เนิร์กอะไอ้เนิร์กต้องคุยกับผม
โดโดโดมี โดมียายขวดไหม
มึงมึงต้องมาคุยก่อนไอ้ไอ้เซิร์กมันจะไม่ได้ยินมึงอย่าเพิ่งถืออาวุธดิเก็บปลอดอาวุธก่อน ไอ้อ้อนเก็บอาวุธก่อน กูอยากจะรู้ว่าสิ่งที่ มึงด่าไอ้เนิร์กกันเรื่องจริงป่ะไอ้เนิร์กมึงโดนมันด่าจริงป่ะ
จริง
มึงบอกชานนท์นะมันใช้มันด่านามสกุลไม่ได้ด่าตัวมึงใช่ป่ะ
ผมอะกับเขากับพี่โดอะ มันมันหมั่นกันมาตลอดไงพี่ตี คือถ้าผมยืนอยู่นิ่งที่บ้านอะสองคนเนี้ยจะเปิดผมตลอด
อ่า
อ่ะ และทีนี้มันมีวันหนึ่งที่ผมเหมือนเหมือนโดนโดนแบบว่าอะไรทุกอย่างพี่ออนก็บอกว่ามึงนี่เหมือนพี่มึงไม่มีผิด
โอ้โห
สองพี่น้องมึงอ่ะเขาพูดกับผมแบบนี้ผมก็เลยอยู่กับเขาไม่ได้ไงพี่ตอนอย่างเงี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย อันนี้น้องพูดเองนะเซิร์ฟกูไม่เกี่ยวนะ
อ่ะแต่อ่ะขอฟังอ่ะกูฟังกูผู้ใหญ่พอกูอ่ะกูขอฟังมึงอ่ะทำไมมึงถึงเอากูไปเปรียบ
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูด
รู้
ผู้เบิกบานไม่ได้พูด
ได้ในความคนเป็นกลางอย่างกูนะแม่คนเป็นกลางนะไอ้เฮียเนิร์ดไม่มีทางโกหก
ถูกไอ้เนิร์ดไม่เคยโกหก
ได้ต่อหน้าลุง
ได้
ได้
แต่เฮีย
ต่อหน้าลุง
แล้วผมอ่ะ
กี่ครั้งก็ไม่เคย
เอ้าผมก็ไม่เคยโกหกเหมือนกัน
ตอนก็เฮียแล้วถ้าไม่ถูกจับได้มึงเสียงสุดใจอยู่แล้วไอ้เฮียออน
อะไร
แต่เนิร์ดนี่ไม่เคยเลย อันนี้พูดเป็นกลางนะพูดเป็นกลางนะประวัติ
เป็นกลางไง
ไอ้เนิร์กไม่เคยโกหก เอาไงต่อไอ้เซิร์ฟว่ายังไงเนี่ยมันด่าตระกูลมึงอ่ะ ไอออนอะลีโอขวดอะสองขวด
ออนมันก็บอกมันไม่สนใจอยู่แล้วฝีมือพี่เซิร์ฟมันก็กระจอกใช่ป่ะ
ว้าว
ถ้าพูดตรงๆ
ไม่ผมไม่ได้พูด
โอ้โห
เอาได้อีกแล้วผมยังไม่ทัน
ออนเอ้ย
ในใจเสียงมึงดัง
มันก็เก่งอยู่เสมอนะ
ไม่ใช่ ผมไม่ได้พูดแบบนั้น ก็เลยเนื้อมันแหลมเองอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เอออ้าวไอเนื้อมันแหละเออแต่เนื้อมันก็แหลมจริงเปล่ามันมายุ่งมั่วอย่างเงี้ยไอ้เซิร์ฟ
เอาแหลมแหลมแล้วเกี่ยวอะไรกับไอ้เซิร์กอ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกับไอ้เซิร์กอ่ะ
อันนี้กูเป็นกลางกูเป็นกลางก็กูเป็นกลางไงก็ไอ้เนื้อมันไปแหลมไปมั่วบ้านงานมึงไม่ได้ไปกลางไอ้สัตว์
เอา
เอาเขามาแหลม
ไม่แหลมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้เซิร์ก
ผม ผมก็ต้องฉุนดิเอาผมก็ต้องฉุนดิอ่ะ
เซิร์กเกี่ยวอะไรแล้วมันไปว่าไอ้เซิร์ก
ผมก็มี
มันด่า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 พี่มึงใช่ป่ะไอ้เนื้อ
อันนี้อันนี้คืออันนี้เออแบบกูกูก็ลืมคิดว่ากูว่าลืมอ่านชื่อในวอลว่ะลุงก็ว่าเหมือนเป็นเลียวผ่านไกลๆอ่ะลุงใส่ไฟหรือเปล่าเนี่ยเห็นในวอลเนี่ยแม็กเลียวผ่านอะไร
กูไม่เกี่ยวนะ กูไม่มีนะกูไม่มีนะกูไม่มีนะ
อันนี้ใส่ไฟหรือว่า
ใส่ไฟอะไรกูนี่กูยัง
กูไม่ใส่
เนิร์ดอยู่เลย
เทียสามแล้ว
เออกูก็บอกอยู่ไอ้เนื้อมันไม่ได้โกหก
ก็ไปก็ใส่ไฟให้ผมไปอยู่ให้ให้ตีกับเลียวผ่านไง
กูใส่ไฟยังไงกูใส่ไฟยังไง
เออ
กูใส่ไฟยังไงเอาบอก
ลูกกูกับลุงก็นี่ปกติเลยเนี่ยแฟร์ๆเลย
ใส่ยังไงใส่ยังไง
ลุงไม่ได้มาถึงแบบตีจุกซะเมื่อไหร่ล่ะลุงก็มาคุยนี่ไง
แล้วเพย์บอยแบบของจริงมาละ
เนี่ย
ไอออนมันจะสู้ไม่ได้อะดิออนมันอ่ะมันมันเล่นกันยังไงตอนเนี้ยมันเล่นกัน
ผมก็มีเล่นเล่นเจ้าเจ้าดีมีน่ะตอนเนี้ยผมอ่ะ
มึง ฟัง
เอามึงเล่นยังไง
ไม่ทั้งทั้ง เจ เค สามารถเข้าร่วมได้หมดมันเป็น เจ เค
ผมก็สู้สุดใจอ่ะ
ใส่สีดำกับสีขาว
คนผมมีแค่ไหนแค่สู้แค่นั้นอ่ะ
แล้วก็คือถ้าหัวเรือโดนอุ้มเอ๋ออย่างไอเวสไก่จุกเนี่ยมันเป็นหัวเรืออยู่อย่างเงี้ยอีกฝั่งก็ชนะทันทีแค่นั้นเอง
แล้วทำไมผมถ้าผมจะผมจะไปช่วยไอ้เนิร์ดเงี้ยอ่ะแล้วทำไมผมต้องเอาชีวิตผมไปฝากไว้ที่เฮียจุกด้วย
ไม่รู้
เอาแล้วเกี่ยวเกี่ยวเฮียอะไรอ่ะ
เอา
อ้าว
ไอ้น้องพี่
อ้าว เออ
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเออตั้งแต่กูแพ้เนี่ยทำไมกูต้องเอาชีวิตกูไปฝากไว้กับมึงด้วยเนี่ย
ไม่เนิร์ดมันก็บอกว่ามึงไม่ต้องช่วยมันก็ได้
ผมก็ได้ผมกับพี่ออนผมหมั่นพี่ออนนานละ
เออมึงก็ โดนน้อง
เอ
เออน้องมึงก็โดน
มันด่ามึงนะเว้ยกูเป็นคนเด้งให้น้องช่วยน้องมึงนะเนี่ย
เออ
ฉุนจัดอะกับพี่ออนอะ
เอ อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยใครเหมาะสมเป็นพี่กว่าวะไอ้จุกอย่างนั้นอ่ะ
เออ
มึงสวัสดีเฮียพี่จุก
มึงอย่าลืมดิชานนท์น่ะไอ้เหี้ยมึงอย่าลืมดิ
เออไอ้จุกมันเด้งแทนเด้งแทนน้องมึงเลยนะเนี่ย
ไม่ที่ที่มึงตีใส่สูทขาวเนี่ยเพราะว่าไอเดิร์ดเหรอไอจุก
อ่ะผมก็โดนดิ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ใช่ครับมันมาลื้อ
อยู่แล้ว
เซ็ตผมตอนเมื่อวานแล้วมันถามหาผมไงออนไง
ไม่เป็นไร
นี่ไงมาแล้วไงเรื่องเกิด
ไม่โดนแน่นะ
ไม่โดนเออบอกว่าโกหก
ไม่ครับ มันมันแทงผมก่อนไอ้เหม็นนะ
เดี๋ยวค่อย
ไม่บอก
พี่กาลาดพี่กาลาดมันแทงผมก่อน
อันนี้จริงนะ
อะไร
กาลาด
อันนี้จริงอันนี้อันนี้โออันนี้ได้นะมันแทงมันแทงไอออน
เดี๋ยวเรา
ไม่แล้วก่อน
มันแทงไอออนแต่มันแพ้ออน
ก่อนหน้านี้กูตีผม
นี่นี่พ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 ี่ตีพี่ตีฟังฟังฟังสุภัสพี่เด็กไม่เคยโกหก
เออไอ้สุภัสพูดมา
โกหกบ่อยนะพี่
ใครใครโกหกสุภัส
พี่จุกโกหกครับพี่
นั่นไง
โกหกเรื่อง
เออ
โกหกเรื่อง
เรื่องอะไรวะกูก็ไม่รู้อะ
ที่บอกว่าเด้งให้เนิร์
เรื่องอะไรล่ะไอ้สุภัสเอาไอ้เหี้ยดิ
พี่
อ้าวคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
ที่เด้งที่เด้งให้พี่เนิร์ก
ใช่ครับ
พวกกูน่าโตเป็นไฟรู้ว่าใครโกหกหรือไม่โกหกอะว่าไงวะ
ผมเล่า พี่ตี
บอกแล้ว
สุพัฒน์มึงเหมือนเป็นเด็กที่ถูกพวกป้อนคำสั่งอ่ะมึงเหมือนว่าถูกป้อนคำสั่งให้พูดทีละคำสองคำไปแต่มึงจะไม่รู้เลยเรื่องที่อะไรอ่ะ
พี่ตีผมเล่าให้ฟังไหมที่ผมเข้ามาเนี่ย
เออ
ตั้งแต่แรกเลยนะพี่มาดีบอกว่า เพย์บอยกับเดียวผาดอ่ะไอ้นี่กันอยู่ซัดกันอยู่ใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าเอาดิเดี๋ยวผมช่วยเดียวผาดผมหมั่นพี่อ้อนมานานละแต่นี่พี่อ้อนก็บอกผมว่ามึงก็มาดิสัตว์แล้วเขาก็เปิดผมที่กาลาดกลางผมกำลังกินมาม่าอยู่เลย
แล้วมันก็แพ้ผมแล้วมันก็แพ้ผมไปแล้ว
พี่บ๊อบอีกตัวด้วยพี่บ๊อบอีกตัวด้วยลุงผมอ่ะ
ไอ้บ๊อบอีกตัวด้วย
เออลุงผม
ไอ้บ๊อบเกี่ยวอะไรอ่ะแล้วไอ้บ๊อบเกี่ยว
เขาอยู่
ไม่เกี่ยวกูบอกแล้วไม่ไอ้เซิร์ฟกูไม่เกี่ยวกับมันไม่เกี่ยวกับนามสกุลเว้ยมันไม่เกี่ยวเฉยๆก็คือ
ไม่เกี่ยวกับคน
นี่ก็มีไอ้เต๋ยไม่เกี่ยวกับคน
เออ
มันไม่เกี่ยวนามสกุล
ไม่มีนะ
ใครหมั่นใครใครไม่หมั่นใคร
กาชานนท์นี่เคยไม่ไม่เคยเข้าไปยุ่งด้วยนะ มีแค่
ไอ้ผู้ประดับยังมา
ไอ้เฮียเนิร์กเนี่ย
เลยมึงเห็นไหมน่ะผู้ประดับน่ะ
โอ้ยนะผู้ดับเลยพี่นามสกุลโคตรกาก
เออ
โอ้มึงโดนสองตัวไอ้ควายเหี้ย
ไอ้เวทไว้มึงไว้
พี่เต๋อพี่กระชากรถเลยพี่เต๋อหน่อยไม่โดนควายสุดท้าย
เวทเวท
จบนี่แปลกๆแล้วป่ะ
เล่า
แปลกแล้วป่ะ
นี่อันนี้ยุดยายังไม่มาเล่นด้วยนะเนี่ย
ไม่แล้วทำไมไม่เล่นเป็นสกอร์อ่ะแบบว่าไม่ต้อง
ไม่มีไม่มี
อุ้มหัวเรือเป็นสกอร์ไปเลย
ไม่คนในเออ
เดียวอ่ะ
ยากอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันอุ้มได้แค่เคสมันไอ้คนเดียวมันไม่มีโอกาส
ไม่มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไอ้จุกดิก็ต้องอุ้มได้ทุกคนเนี้ยหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออบอกแล้วว่า
มันเป็นกติกาไปคุณไปแล้ว
โอ้ยแล้วมันต้องเป็นฝากไว้ความหวังไว้ไอ้จุกอ่ะ
อ่ะมึงกับมึงไม่ได้ร่วมมึงไม่ได้ร่วมอะไรนี่เซิร์ฟมึงไม่ได้ร่วมนี่
มันมันเป็นคนจะฝากความหวังนี่เพราะว่าทุกคนมันมีความแค้นส่วนตัว
ไม่
ผมบอกไม่ผมบอก
หัวมึงไม่ต้องอุ้มนี่
ไม่กติกาต้องเป็นแบบนี้สิ
ไม่เกี่ยวไม่มี
ไม่แล้วถ้าผมผมเนี่ยถ้าผมว่าผมเนี่ยอยากจอยฝั่งไอ้จุกนะแต่พอไกลกติกาเป็นแบบนี้ผมก็ไม่ไม่ได้อยากจอย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าไอ้จุกจะเอ๋อมึงรู้ได้ไงอ่ะมึงรู้ได้ไงว่าไอ้จุกจะเอ๋ออ่ะแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเวทจะเอ๋อตอนไหนมึงรู้ได้ไงมึงความสามารถพวกมึงไม่มีเลยไงในการที่จะป้องกัน
เอาก็ทุกคนไม่มันทุกคนมันก็มีมีคุณค่าในตัวเองกันหมดไง
ไม่ไม่
มันจะเป็นคนใครเป็นคนหัวเป็นหัวแต้มได้ไงแล้วหัวคะแนนได้ยังไงล่ะ
เป็นหัวบ้านนะ
เป็นหัวบ้านแค่เคสเดียวมันแค่เคสเดียวมันแค่หัวเรือมันแค่เคสเดียวกูต้องการแค่เคสเดียวอ่ะแล้วใครตายที่นี่ละหมอมาเนี่ย
ไม่แล้วกติกากติกานี้พวกมึงไม่ได้คุยกตกลงกันเองหรอ
ตกลงแล้วตกลงแล้ว
ยื่นให้
เอ้าแล้วมันมีปัญหากันสองกลุ่มแม่มันมันเคลียร์ลงรอยกันตรงกลางแล้วถ้าแบบนี้ใครชนะฝั่ง
ตอนแรกมันคุย
ไม่ฝั่ง
มึงไม่ได้
ฝั่งไหนชนะมัน
มึงไม่มาเองมึงไม่มาเองมึงไม่มาเอง
ไม่ก็เนี่ยพวกมันมีปัญหากันสองคนไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ตอนนี้เผื่อเขาตกลงกันใหม่ไหมพี่
ไม่ได้ไอ้เหี้ยจุกหนีแบบไม่ออกมาเลยเงี้ยแล้วมันจะจบยังไง
รออะไรอ่ะ
แต่ก็ไม่จบก็ไม่จบ
ก็นี่ไงพี่
ก็ไม่จบ
แล้วนี่ไง
ก็นี่ไงมันก็มานี่ไง ก็ถ้ามันกลัวก็หัวหดมันก็ดูดิเพย์บอยก็มีแค่นั้นไงแค่นั้นเอง ก็ปัญญาก็ทำได้แค่นั้นเอง
กลัวโดนอุ้ม กลัวโดนอุ้มไอ้แล้วก็ตัว F ตัว เอ เอฟ เค อีกตัวนึงก็ยืนเหม่ออยู่หน้าผาไอ้กลัวโดนอุ้ม
อีกตัวก็ตัวเกี่ยงอุ้ม ไม่กล้าอุ้มนั่งอย่างเดียวอ่าไอ้จุกมึงไม่ได้ออนอีกเดี๋ยวกูจะกระทืบให้นะ
ผ่านมากี่ story ไม่เคยจับอะห่อ
แต่มึงมีตัวมึงมีตัวผู้ประดับนะ
ไอเดิร์กไอเดิร์ก
ตัวผู้ประดับตัวผู้แบบตัวลากไร้เงานะมึงมีตัวลากไร้เงานะ
อย่าไปเอาผู้ประดับมาเกี่ยวมันกากนะคุณเนี่ย
โอ้โห
ผมก็บอกแล้วเขาไม่พอใจอะไรมันก็เด้งแปลกๆกับเลี้ยวผ่านได้
พี่เต๋พี่ใจเย็นพี่
เอาป้าเอาป้าเอาป้า จบกับ
ไม่ได้ครึ่งหรอกคุยมาเหอะ
เอาป้าแปลกๆตัวตึงๆอ่ะ
มาเหอะมาเหอะกลัวที่ไหนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะถอดรองเท้า
พี่เต๋พี่กลับไปขับรถถอยลงตึกก่อนเถอะพี่เต๋
โอ้โห
โอ้โห
ไงเป็นงั้นไป
พี่กลับไปใส่เกียร์อาร์กันเถอะพี่เต๋
พูดอะไรแบบกี่แพ้
อย่างน้อยกูกูก็ไม่ได้พึ่งใครไอ้เหี้ยกระจอกไอ้มึงไงไอ้เหี้ยฟโด
ขับรถถนน
พี่พี่กลับไปใส่เกียร์อาร์เถอะพี่เต๋
แล้วเออมาละเออมาละไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็โดนกูอุ้ม
ไม่เออไงก็ลงไปโดนตำรวจจับมึงบอกไปดินั่น
เห็นป่ะ พี่ได้ยินป่ะพี่เต๋ ลุงเขายังรู้อ่ะลุงเขายังรู้อ่ะพี่เต๋
เดี๋ยวมึงก็โดนไอ้ควาย
ลุงก็ยังรู้อ่ะ
มึงกลัวอะไรอะตอนเนี้ยมึงกลัวอะไร
ก็ไม่กลัวก็ไม่กลัวก็เอาปะล่ะ
จะร้องไอ้เหี้ยอะไร
ก็เอาปะล่ะก็เอาปะล่ะก็เอาปะล่ะ
มีตรงไหนที่กลัวผู้ประดับ
มาเหอะมาเหอะ
มีตรงไหนที่กลัวไม่ได้กลัวไอ้เหี้ยตีมึงเป็นเป็นขนมอะไอ้เหี้ยแดกมึงเหมือนในปีโป้อะไอ้เหี้ยโคตรกากอะ
คนนี้มันตายมันก็ไม่มีสิทธิ์พูดหรอกจริงๆอะ
จริงน้อง
รู้ยังไงเนี่ย แล้วยังไงเนี่ยจะปล่อยให้เขากลับไปไหมเนี่ย หรือว่าเขาจะเคลียร์
ใส่เลย ใส่เลย ก็ใส่กันไปเลย
พี่เอานี่เลยนะ
เออ ก็วัดกันไปเลย ไง
ถอยดิกูถือหลัง
เอาเฮ้ยเอาเปิดเอาเฮ้ยเอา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 ไม่เกี่ยวนะเฮ้ย
อะไร ไม่คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไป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 
นี่คืออะไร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 อ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วพี่กู
เฉยเลย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เรียบร้อย
ไปตาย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 
คุยเฮียนี่ตัวตัวรับหลังเลยเฮียอ้อนอ่ะไอสัตว์เป็นคุยเลยตายเฮียเป็นเฮียอะไร มีปากคุยอะไรกับกูบ้างเฮียมึงตัวนึงไอ้เฮียเลียเฮียแฟงมานี่ดิพูดเฮียอะไรกับเพื่อนกูกับน้องกูอ่ะ
คุยอะ
โอ้
ทำเฮียอะไรมึง ตกไปตายปะมึงอะปะ แฟงไหว
ไปไปไปเล่นไปเล่น
คุยกาก
ขอบุหรี่มวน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 นะครับน้องชายใหญ่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วชิวมากเลยตรงนี้ ปังปังปัง
ชุบใครชุบใคร
ปังปัง
ชุบไปดิชุบไป
โง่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 ผู้นำโคตรโง่ลูกน้องตายห่ากันหมด
ผมไหมพี่
พี่แฟงมาช่วยชุบเพื่อนพี่แฟง
ควยเหี้ยเสี่ยวแอ๊กควยเหี้ยอะไรสัตว์ฟอร์มเหี้ยอะไรควยเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยมึงเจอกูไปมึงก็หง่อยไอ้เหี้ยกระจอกควยเหี้ยกระจอกชิบหายสัตว์แอ๊กควยเหี้ยอะไรสัตว์
ขึ้นมาทำไมเนี่ย
พัดทำอะไรพัดน้องชาย
เหี้ย
น้องเองไม่ไหวหรอกเว้ยเอาจริงๆอ่ะ
อุ้มแม่งดิ
น้องชายจริงๆเพย์บอยมันรันตลอดเว้ยเอาจริงๆอ่ะเพย์บอยอ่ะ
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยฟอร์มควยเหี้ยอะไรสัตว์ ฟอร์มอะไรเนี่ยฟอร์มอะไรเนี่ยคิดว่าเท่
กูรู้เหรอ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 เฮียไม่ไหวหรอกพวกมึงอ่ะไอ้เฮียมึงไม่รู้จักเพย์บอยเหรอวะไอ้เฮียเซตลืออ่ะไอ้เฮีย
ดีครับ
มโนได้ละอ่ะจริงอ่ะ
กระจอกไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยเจอเพย์บอยก็หนาวไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายเลยควยโคตรกากไอ้เหี้ย
ไว้พวกตัวประกอบมาไอ้เหี้ย
เพย์บอยมันรันตลอดจริงๆเว้ย
กระจอกชิบหายควย
วันนี้ลุมไอ้ไอ้สารตัวนี้มาลุมป้าวะลูก
โอ้มันไม่ไหว
อันนี้ใครอ่ะอันนี้พวกไหนอ่ะอันนี้พวกไหนอ่ะ
พวกเนี้ย
ไอ้พวกเพื่อนไอ้เวทบ้านเนี้ย
ไอ้เหี้ยมาทำไมอ่ะมาทำไมตายเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ถ้ากูไม่เฟี้ยวกูไม่เพียวพลาดมาตาย ลุมเขาตาย
ไม่มีถุงโหลไม่มีถุง
เหี้ย
มันมาเป็น
พี่เต๋อพี่เต๋อพี่ครับไม่มีถุงเว้ย
มันเป็นมันมาเป็นอัมพาตเนี่ยไอเวสมันไม่แบกเลยนะตรงเนี้ยไอเวสมันตายด้วยอยู่บนนู่นตายเป็นง่อยอยู่บนนู่น
ทันไหมนะผมว่าไม่น่าทันนะ ไม่ทัน
ไม่ทันละ
เอาไปรีที่สูงพี่เต๋ย
ดีที่สูงอะไรไม่ดีที่สูง
ไปดิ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 
ไปครับได้
มึงห่อให้หมดเลยมึงห่อทุกคนอ่ะดึงเคสไป
เออห่อเลยห่อเลยเดี๋ยวมันมาช่วยเพื่อนเอาให้หมดเลย
มึงห่อให้หมดมึงห่อให้หมดมึงห่อให้หมด
ห่อเปห่อเปก็ได้นะ
ไป
มึงห่อให้หมดเลยห่อให้หมดเลย
สุลต่านแต่น้ำมันหมดแล้ว
อ้าวไม่ใช่
เบสล่ะ
ไอ้ศพใครเนี่ยมุ้มศพใครมา
ใครล่ะหัวลิงอย่างเงี้ย
ไอเวสเหรอ
เออ
ไม่อุ้มมาให้หมดเลยข้างล่างข้างบนอ่ะ